เจออีกแล้วครับพะยูนบาดเจ็บที่เกาะลิบง คราวนี้เชือกยาวเป็นเมตรรัดแน่นอยู่ที่แพนหาง สภาพแผลยังสดใหม่ เจ้าหน้าที่กรมทะเลไม่รอช้า วางแผน 3 ทางเพื่อช่วยชีวิตแบบเร่งด่วนที่สุด ใช้ทั้งโดรนทั้งเรือคายักแถมมีทีมกระโดดจับกลางทะเลอีกด้วยนะครับ ภารกิจครั้งนี้เนี่ยลุ้นระทึกทุกวินาทีแน่นอน เพราะถ้าพะยูนตกใจมากเกินไป ก็อาจจะช็อกตายได้ทันทีครับ เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 เมื่อทีมสัตวแพทย์กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งตรวจพบพะยูนที่มีเชือกไนล่อนขนาดเล็กยาวไม่ต่ำกว่า 3 เมตรพันแน่นที่แพนหางบริเวณอ่าวบ้านพร้าวเกาะลิบงจังหวัดตรังครับจากการตรวจสอบลักษณะของพะยูนตัวนี้นะครับพบว่าเป็นตัวเดียวกันกับที่เคยเป็นข่าวถูกรัดเหมือนกันครับเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั่นเองแสดงให้เห็นว่าพะยูนตัวเดิมเนี่ยยังไม่สามารถหลุดพ้นจากเชือกได้เลยครับแถมแผลเนี่ยบริเวณนั้นยังสดอีกด้วยครับและเริ่มลุกลามไปเรื่อยๆครับภารกิจครั้งนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ยากมากๆครับทีมช่วยเหลือจำเป็นต้องช่วยกันวางแผนอย่างรัดกุมเพราะหากพะยูนตกใจมากอาจเกิดอาการช็อกเฉียบพลันจนเสียชีวิตได้ทันที หลังกรมทะเลนะครับวางแผนกันเรียบร้อยเนี่ยก็ได้ข้อสรุปออกมา 3 แผนหลักๆในการช่วยเหลือชีวิตพะยูนตัวนี้ครับแผนแรกครับใช้โดรน3ลำบินค้นหาพะยูนในช่วงน้ำขึ้นหากพบอยู่ในเขตน้ำตื้นนะครับจะให้ทีมเรือคายักเข้าประชิดตัวแล้วใช้ตะขอเนี่ยเกี่ยวเชือกเพื่อตัดออกครับหรือผูกทุ่นลอยไว้เพื่อเฝ้าติดตามพิกัดครับส่วนแผนที่2ครับคือการกระโดดจับแบบเร่งด่วนเลยครับทีมช่วยเหลือเนี่ยจะไล่ต้อนพะยูนเข้าชายฝั่งนะครับแล้วควบคุมตัวทันทีเพื่อตัดเชือกและปฐมพยาบาลอย่างรวดเร็วที่สุดครับส่วนแผนสุดท้ายครับหากแผนทั้งสองเนี่ยล้มเหลวนะครับจะใช้อวนล้อมพื้นที่ทั้งหมดครับอย่างเร็วที่สุดพร้อมทีมดำน้ำเนี่ยคอยควบคุมไม่ให้พะยูนติดอวนก่อนปลดเชือกและดูแลจนแน่ใจว่าปลอดภัยครับและหลังจากการช่วยเหลือเสร็จสิ้นเนี่ยทีมสัตวแพทย์จะติดตามอาการอย่างใกล้ชิดเพราะหางนะครับคืออวัยวะสำคัญที่พะยูนใช้ในการทรงตัวและว่ายน้ำครับหากหางเสียหายก็หมายถึงว่าพะยูนจะไม่สามารถอยู่รอดในธรรมชาติได้อีกเลย พะยูนเนี่ยจัดเป็นสัตว์ทะเลหายากของไทยขึ้นเรื่อยๆในทุกวันเลยครับเหลืออยู่ไม่ถึง 200 ตัวทั่วประเทศเท่านั้นเองและเกาะลิบงเนี่ยคือหนึ่งในถิ่นอาศัยสำคัญที่สุดเลยนะครับเชือกอวนเศษขยะและการทำประมงแบบผิดวิธียังคงเป็นภัยเงียบที่คุกคามชีวิตของพะยูนเหล่านี้ในทุกๆวันอีกด้วยครับการช่วยชีวิตพะยูนในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ภารกิจของกรมทะเลเท่านั้นนะครับแต่คือภารกิจของพวกเราทุกคนที่ต้องช่วยกันลดขยะหยุดทำร้ายทะเล และปกป้องสิ่งมีชีวิตที่ยังหลงเหลืออยู่ในธรรมชาติครับหากใครมาทำลายบ้านเราเนี่ยเราก็คงไม่ชอบใช่ไหมครับเพราะงั้นสัตว์ทะเลก็รู้สึกไม่ต่างกันครับปกป้องทะเลบ้านของสัตว์น้ำทุกตัวกันด้วยนะครับ
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย